เช้าหลวงปู่ไม่สบายหรือเปล่า
สถาน
เมื่อเช้านี้ค่ะ
ฮะ
ไม่สบายหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้วะ
เมื่อเช้านี้ค่ะ
ใช่ มันก็ รู้ตัวแหละ ว่าอะไรเป็นอะไรเราควรจะประคับประคองอย่างไร เราหักโหมไม่ได้ ทุกวัน แต่ก่อนโอ้การอยู่การฉันการนี่แหละ จะมา ไม่ทำเหมือนเดี๋ยวนี้ดอกใครไม่ทำก็ทำคนเดียวก็ ปฏิบัติเรื่อง ของวัดเรื่องธุดงค์ต่างๆชอบ มันยิ่งมีเพื่อนปฏิบัติด้วยเราก็ยิ่งชอบตรงนี้ใคร แต่ว่าคนเดียวกัน อธิษฐานเดินจงกรมก็อธิษฐานนั่งก็อธิษฐานแม้แต่ฉันบิณฑบาตอธิษฐาน ตั้งสัจจะเมื่อตั้งแล้วไม่ยอมทำลาย ที่ภายหลังผู้เสื่อมก็เพราะเหตุใดก็เพราะผู้ที่บวชเข้ามาตอนหลังๆนั้นไม่ได้ทำเหมือนกับพวกเราทำในแรกๆ มันมีอมิตรเกิดขึ้นมากก็งานก็ขึ้นมากด้วย ก็เลยมันจิตมันก็ไปในสิ่งเหล่านั้น แต่ชุดสมัยอาตมาสมัยนี้ปฏิบัติ โอ้ ใช่กำลังตัวเราเองจริงๆ ปฏิบัติจริงๆ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันก็ไม่รู้นะ ถึงรู้มันก็ไม่สามารถที่จะชนะ ตัวเองนะ การทำปฏิบัติอย่างนั้นเพื่อชนะตัวเอง การชนะอย่างอื่นนะเขาว่า เรารู้เราฉลาดมันก็ไม่ยากนะเพียงแต่ ดัดแปลงตัวของเรา การพูดการทำแสดงออกมาคนเห็นว่าเขาก็เริ่มสายกราบไหว้แต่ เราจะชนะตัวเองหรือเปล่าเราทำเพียงอย่างนั้น การชนะตัวเองไม่ใช่วิธีนั้น มันต้องฝึกฝนตัวเองอีก ต้องข่มอีก หลายอย่าง การให้คนอื่นเห็นว่าเราดีนะมันไม่ยากหน่อยเขาเลื่อมใส ให้มานั่งเฝ้าทั้งคืนก็ได้ มันไม่ยากไปอย่างนั้น แต่ตัวเองชนะตัวเองหรือไม่ ไม่เป็นหนทางพระพุทธเจ้า แม้แต่พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็ยังถ่อมตัวนะ อย่างอยู่สงบอยู่วิเวกไม่คลุกคลีไม่ นี่เลย ผลที่สุดบิณฑบาตอาหารบิณฑบาตอดอยากเท่าไร ก็แล้วแต่จะเกิดขึ้น เห็นได้ตอน พระองค์ไปจำพรรษาอยู่เมืองไผ่สาลีที่พราหมณ์เศรษฐี นิมนต์พระสงฆ์ให้อยู่จำพรรษา สมัยอดอยากแห้งแล้งประชาชนไม่มีข้าวจะใส่บาตร แต่เศรษฐีเขาก็ยังไม่อดอยากอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ พระองค์อยู่เขาไม่มีทำบุญ ชาวบ้านเขาอดอยากเขาไม่มีอะไรทำบุญ มีพวกพ่อค้ามา มีข้าวแห้งตากไว้ให้มากินเห็นพระสงฆ์ นี่ก็เลยก็เอาอันนั้นเนี่ยถวายข้าวแห้งข้าวตาก พระอานนท์ก็เอาข้าวตากนั่นก็ถวายพระพุทธเจ้าท่านนี้ แทนที่จะไปบอกเศรษฐีว่าพระสงฆ์อดอยากท่านไม่พูดเลยนะ จนสุดท้าย วันสุดท้ายพระองค์จะเดินธุดงค์ไปโปรดทางอื่น พระองค์ส่งข่าวไปเขาจึงรู้ตัวตายเราได้มนต์พุทธเจ้าพร้อมโดยพระสงฆ์อยู่ ไม่ได้ทนุบำรุงอะไรเลยลืมสนิท ไม่ใช่ของอะไรไม่มีของก็มีทุกอย่าง ข้าวน้ำผ้าผ่อนซ่อนสบายบริบูรณ์ทุกอย่างจะเลี้ยงพระสงฆ์ตลอดปีก็ยังได้ แต่เราไม่ได้ทำบุญให้ทานเลย ก็เลย ไปขอคารวะโทษ แล้วก็นิมนต์พุทธเจ้าพร้อมโดยพระสงฆ์ไปฉัน ที่บ้านได้ฉันอาหาร ดีวันนั้นแหละ แล้วก็ถวายผ้าไตรทุกองค์ด้วยสัง500ไม่ใช่ ธรรมดานั่นนะ หรือพระองค์สำรวมสันโดษพา ลูกศิษย์อยู่โอ้ยถ้าทุกวันเนี่ยเอะอะโวยวายทำไม ไม่ช่วยเหลือ โยมอุปถากก็มีควรจะบอกควรจะพเดียงให้คนไปบอกพระองค์ไม่ อีกเลย นั่น พระสงฆ์ก็ไม่โทษพระพุทธเจ้าเลย พาอยู่อดอยาก เมืองอื่นบริบูรณ์ท้องไปไม่พาอยู่ ถ้าทุกวันจะเดินขบวนก็ไม่รู้นะ พิจารณาดูน่าคิด ว่าพอการปฏิบัตินะ ได้พิสูจน์ จิตใจของเรา ว่าจิตใจของเรานี่ มีความเชื่อความเลื่อมใส อันหนักแน่นในธรรม มั่นคงแค่ไหนเพียงไร เราก็จะได้รู้จัก มีอะไรเป็นเครื่องอุปสรรคขัดข้อง เราจะได้เข้าใจ ตัวของเราถูกต้อง เราก็จะเกิดความรู้ตัว ความรู้ตัวนี่แหละสำคัญมาก เป็นจุดหนึ่งของการภาวนา การรู้สิ่งอื่นนั้นไม่ยากเลย เพราะตาของเรามีเมื่อมองไปแล้วยอมเห็นยอมรู้ แต่การรู้ตัวของเรานี่ไม่ได้รู้ด้วยตา หมายถึงรู้ทางใจ การใจมารู้ใจนี่ มันก็จะต้องอาศัย ถ่ายเทความรู้เพราะใจเป็นผู้รู้อยู่แล้ว จะต้องถ่ายเทจากใจนี่ไปเป็นปัญญา เป็นเจตสิกธรรมอย่างหนึ่งเรียกว่า กุศลเจตสิก ปัญญานั่นเกิดขึ้นอาศัยจิตเป็นกุศล จำพวกกุศลจึงจะเกิดได้ จิตที่เป็นกุศลนั้น จะต้องอาศัยหนทางการปฏิบัติ เรียกว่ามรรคคือหนทาง ปฏิบัติ อยู่ในศีล เป็นพื้นฐาน อันหนึ่ง เพื่อ เกิดความสำรวมไม่ให้จิตของเราคะนอง ทางกายและทางวาจา เพื่อให้สงบทางกายสงบทางวาจา ส่วนหยาบหยาบ ส่วนสมาธิ เป็นเครื่องอบรมจิตโดยตรง